สำหรับสำนวนคดีนี้นะครับวันนี้เราเหลือผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมด6รายนะครับซึ่งวันนี้ได้มาฟังคำสั่งทั้ง6รายแล้วนะครับทางคณะทำงานนะครับได้สรุปข้อมูลนะครับเสนออธิบดีอายการคดีพิเศษนะครับแล้วก็ได้แจ้งคำสั่งฟ้องกับผู้ต้องหาในวันนี้ที่มาทั้ง6รายนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผู้ต้องหาทั้ง6รายที่มาในวันนี้นะครับไปยื่นฟ้องต่อศาลครับ 6กรายนี่วันนี้เดินทางมาที่อายาการเรียบร้อยหมดทุกคนแล้ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้พบทั้ง6กรายแล้วนะครับน,น,นั่งอยู่นั่งรออยู่ข้างบนครับแล้วก็เราได้แจ้งคําสั่งฟ้องทั้งหกรายนะครับให้ทราบแล้วก็กําลังนําตัวไปฟ้องต่อไปครับฟ้องทุกข้อหาไหมครับทุกข้อหาครับที่เราได้แจ้งข้อหาไว้นะครับเหิดผลข้อหาในการฟ้องมีอะไรบ้างครับก็คือพยานหลักฐานพอรับพอฟ้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามจําเลยเนี่ย ถ้าเมอ่อถูกฟ้องแล้วนะครับสารรับฟ้องแล้วเป็นไปเลยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีตามกฎหมายได้ต่อไปครับคณะทำงานจำเลยวันนี้ผู้ต้องหาได้มีการทักถามผอบติดบุตรในการฟ้องอเอการบ้างไหมครับไม่ไม่เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้มีการทักถามอะไรนะครับเขาก็รับรับทราบข้อคําสั่งนะครับที่คณะทํางานกับผู้บัญชาได้ตรวจแล้วนะครับได้รับทราบคําสั่งแล้วครับได้ส่บสั่งไดเร็วยังที่มาก่อนหน้านี้วไหม คำสั right size, ่งของลักษณะนีท่าทางสิ่งแ้าแววตามเป็นยังไงกันคก็ก็ก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกคนถ้าถูกต้องคดีอย่างนี้ย่อมมีความไม่สบายใจนะเพราะฉะนั้นผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างกับสังคมที่ต่อไปนะครับใครก็ตามที่เราจะต้องประกอบอาชีพแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงต้องมีความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบที่เราจะไม่เข้าไป ไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปร่วมสนับสนุนหรืออาจจะเป็นตัวการร่วมเพราะวันนี้สังคมเราเทคโนโล,โลยีเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับคงจะเห็นว่าอย่างชั้นต้นเนี่ยหลอกลวงชอบโกงอื่นอื่นมีบัญชีมา้ามากมายที่กําลังตามจับกันอยู่นะครับก็คิดว่าข่าวก็คงจะเป็นกรณีศึกษาว่าไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่เสี่ยงนะครับหลายๆคนเนี่ยสั่งสมชื่อเสียงมานะครับถ้าเกิดพลาดก็อ,อาจจะต้องถูกดำเนินคดีเพราะกระบวนการย,ยุติธรรมนั้นนะ่ะ พนักง,งานสอบสวนนะครับเจ้าหน้าที่ตํารวจและอายการเรามองเหมือนกันว่าถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องเราก็ต้องทําหน้าที่ฟ้องไปครับไดในการนําตัวพิ้ารหาส่งฟ้องต่อศาลอายการได้แนบคทำสั่งส่งฟ้องเรื่องของการประการปการตัวต่อศาลหรือว่ามีแล้วพิจารณาต่อศาลไปด้วยไหมครับในในในชั้นต้นก็คงยังไม่มีอะไรนะครับก็นำสําสวนนะครับนำคำฟ้องไปยื่น ครับไม่ทราบว่าในการดีอำนาจหรือการสอบสวนในการที่คัดค้านการตราการตัวด้วยังครับทูตปกติแล้วบางบางทีศาลก็จะถามมาครับว่าอการจะคัดค้านหรือไม่นะครับการคัดค้านด้วยงั้เดี๋ยวคณะทำงานเขาจะพิจารณากันอยู่ครับจะปกต้องฟ้องศาลตอนกี่โมงครับท่านนี้คิดว่าสักครู่เนี้ครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับใช่ครับคดีของคุณใบเตยคุณดิฉันแม่พยานหลักฐานทุกอย่างเหมือนกับสองล็อกแรกคดีพื้นี่แล้วก็พุทธทหารล็อกสองด้วยไหมครับทุกอย่างคล้ายกันเไหมครับคล้ายๆกันครับทํานองเดียวกันนะครับแปลว่าชะตาของทั้งสองนับจากนักการเี้ไปก็น่าจะรูปเรียวกับเราต้องหาในสองล็อกแรกนะครับก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับอย่างไรก็ตามก็คงต้องให้เป็นดุลพินิจที่ศาลท่านจะพิจารณาต่อไปครับของแดนเรียวยังเนี่ยที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้คือสั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้วใช่ครับ วันนี้ต้องมาี่สานไหมครับไม่ครับไม่ครับแยกกันนะครับครับงั้นก็คงเดี๋ยวเรามีข่าวแจกให้นะครับเผื่อท่านไหนมีก็จะได้ดูแล้วก็ท่านไหนต้องการเนื้อข่าวเดี๋ยวติดต่อไปยังพันธ์ที่เขาจะเป็นไฟล์ส่งให้นะครับจะได้สะดวกกับการทาข่าวครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่แจ๊คหัวไม้ที่หลุดปาก เป็นโฟมของใครบ้า